สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twin Channel นะคะกับเกม Candy Airport นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกมเด็กเล่นนะคะ ซึ่งเราโหลดมาเล่นแล้วสนุกก็เลยเล่นแล้วก็เลยจับมา cast ซะเลยนะคะ yes โอเค เราจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง เราก็จะไปดูกันเลย เดี๋ยวเขาไป หน้าจอดำเลย ไม่ no no เดี๋ยวก็ไปดูกันตอนที่อ้าวโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ก็นะคะก็ตรงความคิดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่ามันอยากใส่แว่นตา แต่ว่าฉันปลดล็อกไม่ได้ โอเคนะคะ มันก็จะมี ว้ายกดอะไรไปอีกแล้วฉัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นซื้อของนะคะ ก็มันก็จะมียอดเงินนะคะ มันจะมียอดเงินที่ตรงนี้แล้วมันก็จะบอกราคาสิ่งของไว้ตรงนี้นะคะ นี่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  นะคะ แล้วมันก็จะให้เราซื้อค่ะ เนาะก็เราจะพากเป็นมังกรนะคะ ฉันต้องซื้อเครื่องสำอางไปให้เมียเนาะก็เป็นลิปสติกโปะแป้งไอ้นี่ไอ้นี่ แล้วก็ จริงๆจะใช้เงินหมดไม่หมดก็ได้นะ แต่ว่าเราจะใช้แบบ ไม่หมดนะครับ หรือว่าฉันจะทำอย่างนี้ก็ได้ ดูเน็ตในตะกร้านี้นะคะ โยนทิ้งเอามา โอเคค่ะ แล้วเราก็จะต้องมากดตรงนี้ตรงนี้เนอะตรงเครื่องสีชมพูนี่นะคะ แล้วเราก็หยิบการ์ดมารูดนะคะ แล้วก็เราต้องกดรหัสตาม รหัสตามที่มันขึ้นตัวเหลืองๆนะคะ เช่นอันนี้คือ8537ติ๊กถูก แล้วมันก็จะรอนะคะ ก็เราตรงนี้เราก็จะ แล้วก็นะคะ ก็ตรงนี้เราจะเขียนอะไรก็ได้ แล้วเราจะเขียนเช่นลายเซ็นตัวเองนะคะ ก็ นะคะ เราจะเขียนแบบนี้เพราะจะไม่ให้ใครรู้ลายเซ็นเนอะ เพราะว่าถ้าเกิดรู้มันจะอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองได้ เราก็เลยจะเขียนบรึบรึบไปเลยเด้อ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะได้ใจมานะ ซึ่งเนี่ยสะสมใจมา73กว่า แล้วยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้ในเกมเนี้ย โอเคงั้น กดโอเคเลยนะคะ หรือว่าใครจะเล่นต่อก็ได้เนอะ โอเคนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาเล่นอันนี้นะคะ yes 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 ก็นะคะ มันก็จะมีอันที่ล็อกอยู่บ้างเนอะ อันนี้ก็จะเป็นตรวจสิ่งของในกระเป๋านะคะ ก็นะคะกดโอเค แล้วมันก็จะเข้าไปในเครื่องตรวจ แล้วมันก็จะขึ้นสีแดงใช่ไหม แล้วมันก็จะเข้ามาในหน้าจอ X-ray อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะโชว์สิ่งของที่มันผิดก็จะมีเป็น น้ำเชอรี่ที่ กรรไกรที่ถอนขนจักรเรนะคะสามอันนี้ก็ นะคะทำให้มันไม่ได้แล้วทีนี้เราก็จะมาดูในตัวคุณแม่มือใหม่เอเลี่ยนกันนะคะ คุณแม่เอเลี่ยนมือใหม่ ก็จะผ่านนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะผ่านไปเลย นะคะแล้วก็ด่านก็จะมี2คนเนาะอาจจะอธิบายมากเลยนะคะ คลิปเนี้ยก็จะมารีวิวตัวเกมเขาเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าตัวเกมของเขาก็สนุกนะคะ ก็สนุกดีเหมาะกับเด็กนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เด็กอายุต่ำกว่า3ขวบถึงแม้มันจะบอกว่า3ขวบบวกก็เถอะนะ แต่ว่าเด็กที่เล็กๆ เช่นอ.1 อ.2 อ.3เนี่ยไม่ควรจะจ้อง iPad นะคะ ก็น่าจะเป็นป.1 แล้วนะ แต่ว่าก็เล่นกันได้นะคะ อันนี้ก็จะมี กรรไกรตัดเล็บกรรไกรทำสวนเนาะ แล้วก็กรรไกรนะคะ อุ้ยทำไมมีแต่กรรไกรอะบ้ากรรไกรรอยยะ ไอ้ลิงจ๊กจ๊กจะเอาไปตัดกล้วยใช่ไหม <laughs> มีกระเป๋าเป็นลายน้องหมีด้วยดูดิ อันนี้ก็จะผ่านเลยนะคะ โอเค เราก็เลยอดเล่นด่านนี้ให้ดูเลยอะตรงเนี้ย อดเลย เอ๊ะ โอเคนะคะ ก็กดโอเคหรือว่าจะกดเล่นอีกรอบก็ได้นะคะ ก็นะ ก็นะคะ ทีนี้ กดตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นกดโทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็จะชอบเป็นอันดับ2เลย เสียดายไม่ได้เห็น ATM อ่ะ ATM เล่นโคตรสนุกเลยอ่ะ ก็โอเคก็จะไปเล่นกันเลย ค่ะ ก็ให้เอาโทรศัพท์มาวางไว้กับคุณซอมบี้ แล้วก็ ลากเหรียญลงไปใส่นะคะ นี่ ไม่ใช่บีแล้วก็กดหมายเลขตามตรง taxi card นี่นะคะ โอเคกดเลย8 8890444นะคะ แล้วโทรแล้วเขาก็จะมี Welcome to the taxi อะไรของเขาแล้วก็เขาบอกว่าถ้าจะเรียกแท็กซี่ให้กด1ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ Hello taxi taxi อะไรของเขานะคะ โอเคโอเค แล้วมันก็จะเสร็จสับ แล้วเราก็จะได้ใจแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใจเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ซื้อของเนาะ นะคะ โอ้ยอีกแล้ว โอเคนะคะพอครบทุกคนนะคะมันก็จะต้องขึ้นเครื่องเอาเลยนะขึ้นเลยก็จะกดตรงเครื่องบินตรงนี้นะคะข้างๆใจเลย แล้วเขาก็จะอายุเชื้ออะไรของเขานะคะ นะคะเวลาขึ้นเครื่องก็เป็นอย่างนี้แล้วนะคะก็พอขึ้นเครื่องไปเสร็จปุ๊บเนาะ มันก็จะ มีให้อะไรเอ่ย มันก็จะมีให้บังคับตรงนี้เนอะเราก็จะ ปึ๊บไปได้เลยขึ้นเหนือเมฆฟิว ถอยหลังฟิวไปหน้าทิมลง ขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็กด skip ได้เลย นะคะทีนี้มันก็จะเริ่มใหม่นะคะเราก็จะเล่นให้ครบทุกอันเนาะ ก็นะคะก็เราเล่นอันนี้โทรศัพท์กับอันนี้ไปแล้วแล้วก็เครื่องตรวจใช่ไหมคะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาเล่น นาฬิกา นี่นาฬิกานี่เลย นาฬิกานี้นะคะก็จะให้เราปรับตามการ์ดนะคะมันก็จะยื่นการ์ดธงชาติแล้วมันก็จะมีอันนี้แล้วก็เป็นนาฬิกาเราก็จะต้องหมุนนะคะให้ตรงกับที่เป็นนาฬิกาบอร์ดนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ครั้งหนึ่งก็จะมี3นาฬิกาและนาฬิกามันก็จะเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆเลย น่ารักใช่ไหมล่ะก็จะหมุนไปทางไหนก็ได้นะคะแต่เราเลือกที่จะหมุนไปทาง ซ้ายขวา ขวา ซ้ายหรือขวาไม่รู้ทางเนี้ยนะคะก็จะหมุนไปหมุนไปหมุนไป อึ๊บชามันก็จะอาจจะกระตุกนิดนึงนะ ถ้าคลิปกระตุกก็ต้องขอโทษ ขอโทษคริส ไม่รู้จ้ะ ก็นะคะเมื่อกี้ตอบคนนะคะแล้วอ๋อใช่แล้ว นะคะพอเรากดตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเกิดการ แต่งตัวนี่มันก็จะมี get free ใช่ไหมเราก็ได้ไปทำการ กวาดอัน get free มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กวาดอัน get free มานะคะก็เลยได้เป็นอย่างนี้น่ารักไหมล่ะอี
น่าเกลียด
กระโดดถีบเลย โอ้คนลาย
ฉันจะไปลอนดอน
โอเคมาแล้ว ATM อันนี้เลยอันรักอันโปรดเลยอะมันยังมีอันนึงที่ยังไม่ได้เล่นนะที่มันเป็นกระเป๋าตกอ่ะ ก็นะคะก็ มันจะให้เรา เลือกการ์ดนะคะก็จะมีเป็นการ์ด VIP อันนี้และอันนี้ก็จะเป็นการ์ด VIP เหมือนกันและอันนี้ก็จะเป็นการ์ด VIP เหมือนกัน เราจะเลือกสีทอ No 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 ออกก็ไม่ได้โอเคชี้เอาอันนี้แหละ ก็นะคะก็ต้องใส่รหัสนะคะ ก็นะคะ ก็รหัสก็คือ 873795 นะคะ ก็กด enter แล้วก็นะคะก็ตรงทางนี้ก็จะเป็นเช็คยอดเงินนะคะ ก็มียอดเงินทั้งหมด 1,011 นะคะ พอจะกลับก็กดตรงปุ่มนี้นะคะ แล้วก็นะคะก็จะมาถอนเงินทั้งหมด 500 นะคะ เราก็เลือก500 นะคะ แล้วก็บัตรมันก็จะคืนมาแล้ว เราก็จะเอาออกมา แล้วเงินก็จะโผล่มาให้เรา อุ้ยครั้งนี้เป็นสีฟ้า เงินนะคะ แบงค์เงินก็จะสุ่มนะคะ ก็จับใส่กระเป๋าแบบนี้เลยเอาง่ายใช่ไหมล่ะ อยาก <laughs> กระโดดถีบเลย นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นการ ATM เรารักที่สุด เดี๋ยวขอตัวอนุญาตไปเล่นอีกสักรอบ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะมันก็จะเป็นแบงค์สีสุ่มนะคะ อันนี้เราได้เป็นอันนี้เนอะ เล่นอีกรอบแล้วมาเป็นอันเนี้ยมันมีแบงค์สีชมพูด้วยแหละ บอกไว้ก่อนเนาะ จุ๊บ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  โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะไปดู อีกอันนึงไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่ก็น่าขอร้องเพอ please มีเถอะ ไม่มี เดี๋ยวขอตัวไปเล่นจนกว่ามันจะมีนะ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวมาหาใหม่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เล่นจน drop นะคะ ก็จะเป็น คุณแม่เอเลี่ยนนะคะ โอเค เราจะไปเล่นกันเลย คุณแม่เอเลี่ยนนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะคะ ที่มันจะมี ในแบบไม่ล็อก ก็จะเป็นกระเป๋ารูดแล้วเราก็จะต้อง เอาเก็บให้ถูกต้องนะคะ เราเองก็จะมั่วๆไปมั้งเนาะ แต่ก็นะคะ ก็มันก็จะเป็นประมาณว่า ทำช่องให้ครบอยู่แล้ว อันนี้ อุ้ยเมื่อกี้กระเป๋าซูเปอร์สตาร์ อันนี้กระเป๋าคนเฉิด โอเคใส่เข้าไปเลย อย่างนี้เลยนะคะ อุ้ย ซื้อเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวนั้น อะไรฮะ ก็ใส่ถุงนี้ แล้วนะคะหนึ่งครั้งก็จะมีเป็น3กระเป๋านะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ นะคะ ก็ทีนี้ก็จะไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ ที่มัน ล็อกนะคะ ก็ที่มันไม่ล็อก อันไม่ล็อกก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองฝาแฝดพี่น้องด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝาแฝดไม่อยู่ฝาแฝดไปรอรับญาตินะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ หรือคลิป เก่าๆก็ดูได้นะคะ ไปเลย บ๊ายบาย เย้